เกมร้อนซ่อนรัก ตอนที่7ตอนจบ คุณโอภาสนั้นเมื่อรู้ว่าแม่น้อยของคุณเรืองรองไปหาลูกชายถึงร้าน และไม่ใช่แม่น้อยที่เขารู้จัก เขาจึงรีบบึ่งไปหาคุณเรืองรองและเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ฟัง เอ มีใครเล่นตลกกับแม่น้อยหรือเปล่านะ ฉันว่าทางที่ดีเรานัดให้ทั้งสองเจอกันเร็วๆดีไหมคะ พรุ่งนี้เลยนะผมจะพามันมาให้ได้ พอกลับมาถึงบ้าน เรืองพิราบไม่อนุญาตให้อุรานเข้ามาเพราะดึกมากแล้ว แต่สัญญากับเขาว่า พรุ่งนี้มารับตอนสายๆก็แล้วกันนะคะ เมื่ออุรานกลับมาถึงบ้าน คุณโอภาสก็จ้องมองลูกชายตาขวางๆ ไปกินอะไรมาหรอพ่อทำไมทำหน้าอย่างนั้น ฉันต้องถามแกมากกว่า ว่าแกไปทำบ้าทำบออะไรมา ถึงได้มีผู้หญิงมาแกล้งปลอมตัวเป็นแม่น้อยมาเล่นตลกกับแกนะ อุ้ยพ่อ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ พ่อเป็นคนที่รู้จักยายน้อยอยู่คนเดียวนะ เออ พรุ่งนี้แกจะได้รู้จักแม่น้อยอย่างจริงจังสักที พรุ่งนี้ไปบ้านเขาตั้งแต่เช้าเลยนะ ผมไม่ว่างครับพ่อ มีนัดสำคัญกับแฟน แกต้องว่าง แกจะเอาไหมเงินล้านที่แกเขียนเสนอพ่อใหม่อีกครั้งน่ะ โธ่พ่อ อย่าเอาเรื่องนี้มาเกี่ยวข้องกับธุรกิจได้ไหม อุรานพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังแต่คุณโอภาสก็พูดจริงจังเช่นกัน มันต้องเกี่ยวกัน เพราะพ่ออยากเห็นแกมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝาเสียที ถ้าแกมีนัดกับแฟนแก ก็พาแฟนแกไปเลยแล้วกัน จะได้ตกลงได้ ถ้าแกจะมีเมียแต่ง เขาจะยอมเป็นเมียน้อยได้ไหม อะไรกันพ่อ เรื่องมันจะยุ่งกันไปใหญ่แล้วนะ ไม่รู้ล่ะ พรุ่งนี้7 โมงพ่อจะปลุกแกขึ้นมาไปบ้านนั้นกัน อุรานทำหน้าเมื่อยเดินหายเข้าไปที่ห้องนอนของเขา ชายหนุ่มเลือกที่จะโทรไปหาเรืองพิราบ บอกเล่าเรื่องขับข้องใจของเขาให้เธอฟัง จะบ้าไปใหญ่แล้วนะคุณ ยายน้อยอะไรเนี่ย มันทำไมไม่ตายไปจากโลกนี้นะ ทำไมพูดจาอย่างนั้นนะคะ ถ้าเขาได้ยินเขาคงเสียใจแย่ ก็เขาทำให้ยุ่งนี่นะ ไม่เห็นเขาทำอะไรเลย คุณน่ะทำตัวยุ่งไปเอง ทำตามใจคุณพ่อหน่อยสิคะคุณอุรานคะฉันขอร้อง แล้วคุณล่ะจะยอมไปที่นั่นงั้นเหรอ ค่ะฉันจะไป ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ บางทีอะไรมันอาจจะไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คุณคิดก็ได้ เรืองพิราบวางสายก่อนที่เขาจะบอกรายละเอียด อุรานพยายามโทรกลับไปที่บ้าน และทางมือถือของเรืองพิราบ แต่ก็ไม่มีคนรับสาย เขาได้แต่งงและสับสน แต่ก็รู้สึกสบายใจอยู่อย่างหนึ่ง ที่เรืองพิราบไม่แสดงความคิดเห็นในทางร้ายๆเลย เธอยินดีตามที่เขาบอกทุกอย่าง เมื่อคุณโอภาสบอกทางไปบ้านคุณเรืองรอง อุรานก็ว่า เอ มันคุ้นๆอยู่นะ แกมาทำซ่าอะไรอยู่แถวนี้ล่ะ ผมก็มีสาวๆของผมบ้างสิ ต่อไปนี้เลิกทำซ่ากับใครๆได้แล้วนะ พ่อรู้ว่ายายศรีมาลามันให้พ่อส่งไปเมืองนอกรวดเร็วยังกับหนีสงครามอะไรอย่างนั้นพ่อก็ดีใจแล้ว หนีสงครามประสาทของยายน้อยอะไรของพ่อน่ะสิ แกเข้าใจผิดแล้ว แม่น้อยไม่ได้เป็นอย่างนั้นแน่ ก็คอยดูนะ เจอกัน ผมจะทำให้กระจ่าง ว่าเกิดเพี้ยนอะไรขึ้นมา ถึงได้ไปหาผมอย่างนั้น เมื่อไปตามทางที่คุณโอภาสบอก แล้วอุลานก็ยิ่งฉงนใจ และเมื่อรถมาจอดที่หน้าบ้านของคุณเรืองรอง อุลานก็ขมวดคิ้วมุ่นด้วยความงุนงง บ้านนี้เหรอพ่อ เออ ลงมาจากรถได้แล้ว คุณเรืองรองเป็นคนมาเปิดประตูบ้านให้ พอสองพ่อลูกเดินเข้ามา อุลานนั้นแสนฉงนใจนักหนา พอเข้าไปนั่งในบ้าน อุรานยิ่งงงงันมากขึ้นไปอีก เขาไม่แปลกใจที่ได้พบคุณเรืองรอง เพราะอย่างน้อย เขาก็เคยได้พบแล้วครั้งหนึ่ง ในวันงานรับปริญญาของเขา เมื่อ10 ปีมาแล้ว สิ่งที่เขาประหลาดใจคือ ภาพรับปริญญาของเขาตั้งโชว์อยู่ในตู้ แม้จะเป็นรูปเล็ก ถัดจากนั้นเป็นรูปถ่ายของสาวค่อนข้างสวยคนหนึ่ง อาจจะเพราะเวลาผ่านไปนานแล้วทำให้ภาพนั้นไม่คมชัดนัก เขาเดินเข้าไปดูใกล้ๆ คุณเรืองรองอธิบาย นี่รูปของแม่น้อยค่ะ รับปริญญาช้ากว่าคุณโอลานสัก2 ปีเห็นจะได้ แม่น้อย คนนี้เหรอครับคุณอา เขาหันมาถามเจ้าของบ้าน เออ แล้วนี่แม่น้อยหายไปไหนล่ะ คุณเรืองรอง อยู่ข้างบนค่ะ ประเดี๋ยวก็คงจะลงมา เอ๊ะ คุณอาครับ คุณน้อยนี่ ชื่ออะไรนะครับ ไม่ทันที่คุณเรืองรองจะได้ตอบอะไร เรืองพิราบก็กรีดกายลงมาในชุดหรูหราราวกับจะไปงานราตรีก็ไม่ปาน ใบหน้าแต่งแต้มจัดนั้นทำให้หน้าเธอเปลี่ยนไป หมวกปีกใบใหญ่ที่เธอใส่ไว้อำพรางใบหน้านั้นทำให้คนที่มองมาต่างก็ชะเง้อชะแง้มอง แม้แต่คุณเรืองรองเองก็งุนงง ทำไมล่ะแม่น้อย คุณเรืองรองเดินเข้าไปหากระซิบถามลูกสาวที่เชิงบันได เรืองพิราบยิ้มมุมปาก แม่ไปนั่งกันเถอะค่ะ เรืองพิราบเดินนำแม่ของเธอมา แล้วเธอก็ไหว้คุณโอภาสอย่างแช่มช้อย ก่อนจะเปิดหมวกและมองหน้าอุราน ชายหนุ่มตะลึง มองด้วยความงุนงง เรืองพิราบหัวเราะเหมือนจะเยาะ นาทีนั้น อุรานผุดลุกขึ้นมองหน้าเธอด้วยแววตาขุ่นเคือง คุณเรืองพิราบคุณใช่ไหม ผู้ใหญ่ทั้งสองมองหน้ากันงงๆและอุรานก็เอ่ยขึ้นเสียงเข้ม ผมขอโทษนะครับคุณอาคุณพ่อ ผมขอตัว อุรานหุนหันออกไปจากห้องรับแขกทันที เรืองพิราบ ลากชุดกรุยกายของเธอวิ่งตามไป ผู้ใหญ่ทั้งสองมองหน้ากันอย่างงงๆ ไม่มีใครให้คำตอบแก่ใครได้ คุณเรืองรองเองก็งง ว่าลูกสาวเป็นอะไรไป ถึงได้แต่งชุดแบบนี้ เรืองพิราบไม่เคยทำอะไรผิดกาลเทศะมาก่อนในชีวิตเลย พอวิ่งตามอุรานออกมาถึงข้างนอกเรืองพิราบก็เรียกเขาเสียงเข้ม คุณอุรานคะ คุณจะเสียมารยาทกลับไปก่อนไม่ได้นะคะ เขาหันกลับมามองเธอด้วยแววตาเขม็งเอาเรื่อง คุณนึกสนุกอะไรของคุณอะเรืองพิราบ ที่แท้คุณเองใช่ไหมที่ทำตัวเป็นยายน้อย แล้วก็แกล้งหลอกผมนะ คุณอุรานคะ คุณกำลังหงุดหงิดมากใช่ไหมคะ ใจเย็นๆหน่อยไม่ได้หรอคะ ใจเย็นงั้นเหรอ คุณสนุกอะไรของคุณนะคุณเรืองพิราบ มิน่าล่ะ ผมพูดอะไรยังไม่กระจ่างเลย คุณก็รีบวางสาย ที่แท้คงจะแอบขำความซื่อบื้อของผมอยู่ทั้งคืนละสินะ สนุกมากใช่ไหม นี่คุณอุรานเจ้าขา จะโกรธไปทำไมล่ะคะ ฉันต้องการให้คุณเลือกว่าคุณจะยอมคบยายน้อย หรือว่าเรืองพิราบ ชายหนุ่มกัดกรามจนเป็นสันนูน มองผู้ใหญ่ทั้งสองที่เดินตามมาดู เรืองพิราบ คุณเล่นเกมกับผมอย่างนี้ คุณต้องได้รับบทเรียนบ้างแล้วนะ ผมไม่เกรงใจแล้ว ว่าและอุรานก็เข้าไปกระชากร่างของเธอเข้ามากอดไว้แน่น แล้วก็ระดมจูบเธอ จนหญิงสาวต้องดิ้นรนด้วยความอึดอัด ผู้ใหญ่ทั้งสองมองกันด้วยความงุนงง และตกตะลึงต่อภาพตรงหน้า อะไรกันว่าเจ้าอุรานมันตกมันอะไรกันตั้งแต่เช้าเว้ย พอแล้วเว้ย คุณโอภาสเข้าไปกระชากแขนลูกชายออก ทั้งสองผละออกจากกันเรืองพิราบทำหน้าท้าทาย ก่อนจะถาม แก้แค้นพอหรือยัง ไม่รู้ บอกไม่ถูก มันหงุดหงิด มันเสียหน้า มันเสียความรู้สึก นี่สองคนรู้จักกันงั้นเหรอ ก็คนนี้แหละครับ เรืองพิราบ ที่ผมอยากจะให้พ่อรู้จัก อ้าว แล้วกัน เข้าบ้านเถอะคุณ ฉันร้อนจะแย่แล้ว อยากจะเปลี่ยนชุด เรืองพิราบชวนเขาเมื่อผู้ใหญ่ทั้งสองเข้าบ้านไปแล้ว ชายหนุ่มสะบัดหน้าด้วยความฉุน ยัง ผมไม่เข้าไป ต้องสงบสติอารมณ์ก่อน มันเดือดพล่านอะไรนักหนางั้นเหรอ คุณ ยังจะกล้ามาถามผมอีกเหรอ คุณเล่นเกมอะไรของคุณ ผมน่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ก็ตอนนี้รู้เรื่องแล้วนี่นา ก็เข้าบ้านสิ ยังโกรธไม่หาย อย่างงอนหน้า ไม่เห็นจะน่ารักตรงไหนเลย ไม่ได้งอน แต่มันเจ็บใจ ทำใจหน่อยสิคุณ เหตุผลอะไรที่คุณทำอย่างนี้ ว่ามาสิ ถ้ามันเข้าท่า ผมจะยอมให้อภัยคุณ แค่นี้ฉันก็รู้แล้วล่ะค่ะ ว่าคุณให้อภัยฉัน เรืองพิราบยื่นหน้าเข้าไปใกล้เขา ชายหนุ่มอมยิ้ม รู้สึกเจ็บใจ เสียหน้าและเสียฟอร์มมาก ที่อยู่ๆก็ถูกเรืองพิราบพูดซึ่งที่รู้ว่าเขาเป็นใครมาก่อน พรางตัวหลอกเขามาตลอดเวลาหลายเดือน เรืองพิราบนั่งลงข้างๆเขา โดยไม่สนใจว่าชุดของเธอจะลากพื้นอย่างไร ฉันรู้จากแม่ว่าคุณคือใคร ก่อนที่จะได้พบคุณเพียงคืนเดียว คุณไม่รู้หรอกว่าฉันว้าวุ่นใจแค่ไหน ที่ได้เห็นคนที่แม่หมายตาไว้ให้ มันตื่นเต้นแล้วก็แปลกใจพิลึกเลยล่ะ แล้วฉันก็เก็บงำเรื่องนี้ไว้คนเดียว แน่ใจเหรอว่าคนเดียว ก็มีตอนหลังๆนี่แหละ ที่นรินทร์รู้ ทำไมถึงบอกนรินทร์ ก็เห็นว่าเขาชอบทำตัวเป็นแม่สื่ออยู่ ก็เลยบอกให้เขารู้ความจริง บ้าจังเลย ผมไม่รู้จะโกรธหรือจะอะไรดี เปลี่ยนจากโกรธเป็นอย่างอื่นสิ เพราะถึงฉันจะเป็นเรืองพิราบ หรือว่าเป็นคนชื่อน้อย ฉันก็เป็นคนที่คุณเลือกไม่ใช่หรอ ไม่น่าเล่นเกมกับผมแบบนี้ แน่ ยังโกรธอยู่แน่เลย งั้นเอาความรู้สึกที่ดีของฉัน ที่มีต่อคุณคืนมานะ ความรู้สึกที่ดีอะไรกันล่ะ เขาแกล้งทำเสียงเงางอน เรืองพิราบมองค้อน คุณก็รู้แล้วนี่ ว่าฉันพอใจผู้ชายที่แม่เลือกให้ แต่คุณก็หลอกให้ผมไม่สบายใจมาตลอด แต่ในเมื่อความจริงมันเป็นอย่างนี้แล้ว มันจะแปลกตรงไหนล่ะคะ แปลกตรงที่ผมเสียรู้คุณน่ะสิ มันก็ต้องมีบ้างสิคะ ที่ผู้ชายจะเสียรู้ผู้หญิง แต่ฉันก็ไม่ได้หลอกคุณนะคะ แล้วทำไมคุณถึงทำตัวเป็นยายน้อย ไปทำท่าเปรี้ยวใส่สีมาลาด้วยล่ะ ก็ฉันอยากจะปราบยายคนนั้นนี่คะ คุณนี่แสบจริงๆ ผมไม่รู้จะพูดยังไง ถึงจะสะใจ เขาพูดเสียงอ่อนลงมากเรืองพิราบหัวเราะชอบใจ อุรานถือโอกาสนี้ รวบร่างของเธอมากอดไว้ และบอกเธอ ร้ายนักนะ ดีละ ผมจะถอนพิษร้ายให้ ว่าแล้วเขาก็บรรจงจูบเรียวปากเคลือบสีเข้มจัดของเธอ เรืองพิราบรีบเบือนหน้าหนี ก่อนที่จะได้สัมผัสกับความรู้สึกแปลกๆอีกครั้ง ทั้งที่อยากจะค้นหาความหอมหวานของรสจูบนั้นอยู่เหมือนกัน แต่ก็ต้องสงวนทีท่าเอาไว้ รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม เธอจึงจะยอมให้เขา ถอนพิษร้ายของเธอ ก็พอรักเขาแล้ว ไม่ว่าเขาจะทำอย่างไร เธอก็คงปฏิเสธ ความรู้สึกของตนเองไม่ได้ และรับรู้มาแล้ว ว่าเขารู้สึกเช่นไรต่อเธอ จบบริบูรณ์